بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทั้งหลายครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกนะครับสำหรับช่วงของเกร็ดความรู้นะครับซึ่งเกร็ดความรู้ที่ผมจะนำมาฝากพี่น้องในวันนี้นั่นก็คือเรื่องของประตูสวรรค์นะครับ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีครับท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงเตรียมสวรรค์ไว้ให้แก่บรรดา ผู้ศรัทธาผู้ที่มีความยำเกรงต่อพระองค์ในวันกิยามะห์ ซึ่งคราวนี้เวลาที่คนเราจะได้เข้าสวรรค์นั้นก็จะต้องเข้าผ่านประตู ซึ่งประตูสวรรค์ที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างขึ้นมานั้น มีทั้งหมดด้วยกัน8บานด้วยกัน และแต่ละบานก็เป็นชื่อที่ถูกเรียกตามการงาน ที่ดีนะครับนั่นหมายความว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสัญญาบอกว่าผู้ใดก็ตามที่เขาเป็นผู้ที่รักษาการงานเหล่านั้นเมื่อถึงวันกิยามะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะให้มาลาอิกะฮ์เรียกชื่อพวกเขา ให้เข้าสวรรค์ทางประตูบานนั้นนะครับนั่นแปลว่านี่คือการงานที่ดีงามที่ยิ่งใหญ่ที่พวกเราควรจะต้องรักษาการงานเหล่านี้และหวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเรียกพวกเราให้พวกเราเข้าสวรรค์จากประตูบานนั้นนะครับบานที่หนึ่งถูกเรียกว่าบาบุสศอลาห์ประตูแห่งการละหมาดนะครับบานที่สองเรียกว่าบาบุสซอดะกอฮ์ประตูแห่งการทำซอดะกอฮ์ ประตูที่สามคือบาบุลญิฮาดนั่นก็คือประตูแห่งการสู้รบในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประตูที่สี่คือบาบุลไอมันนะครับประตูที่หมายถึงคนที่ให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺตะอาลาอย่างถูกต้องและสมบูรณ์โดยที่ไม่ได้ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประตูที่5ก็คือบาบุรรอยานประตูสำหรับคนที่ถือศีลอดซึ่งจะไม่มีใครที่จะได้เข้าสวรรค์ในประตูบานนี้นอกจากคนคนนั้นเป็นคนที่รักการถือศีลอดและรักษาการถือศีลอดได้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์นะครับประตูที่6ก็คือบาบุอัลวาลิดัยน์นั่นก็คือที่หมายถึงบิดามารดานั่นเองนั่นแปลว่าหากว่าเราเป็นผู้ที่รักษาคุณงามความดีโดยการกตัญญูต่อบิดามารดาอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เราเข้าสวรรค์จากประตูบานนั้นและประตูที่7ก็คือบาบุลาฮาวละวะลากูวะตะอิลลาบิลลาห์นั่นหมายความว่าผู้ใดที่รักษาถ้อยคำกล่าวถ้อยคำนี้โดยกล่าวมาจากหัวใจด้วยความบริสุทธิ์ใจและจริงใจต่ออัลลอฮ์และปฏิบัติตามตรงความหมายของถ้อยคำนี้คือลาฮาวละวะลากูวะตะอิลลาบิลลาห์เขาจะได้เข้าสวรรค์จากประตูบานนั้นและประตูสุดท้ายก็คือบาบุตเตาบะห์สำหรับคนที่กลับเนื้อกลับตัวอย่างจริงใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอย่างจริงจังต่อพระองค์และหวังว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเมตตาพวกเราให้พวกเรานั้นได้เข้าสวรรค์ของพระองค์จากประตูทั้ง8บานที่พระองค์ได้ทรงเตรียมไว้ให้แก่บรรดาชาวสวรรค์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์